แปรงแต่งหน้าในท้องตลาดมีเยอะมากค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละตัวใช้ยังไงกันบ้างสองตัวนี้เป็นแปรงปัดแป้งค่ะ แปรงปัดแป้งที่ดีนะคะ จะต้องมีความเป็นพุ่มกระจายกระจายนะคะ ไม่ทำให้แป้งเป็นก้อนค่ะ ตัวนี้ใช้ปัดหรือว่า tap ในพื้นที่เล็กๆนะคะ ส่วนตัวนี้ก็ปัดแป้งออกในพื้นที่ใหญ่ ๆนะคะ อาจจะใช้สำหรับเซตแป้งฝุ่น หรือจะใช้ปัดแป้งที่เป็นแป้งผสมรองพื้นสำหรับคนที่แบบไม่ชอบความแน่นมากๆก็ได้ค่ะ พวกนี้จะเป็นแปรงคอนซีลเลอร์หรือว่าแปรงที่ใช้กับผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อครีมๆนะคะ ขนแปรงก็จะมีความเด้งๆเงาๆแบบนี้นะทุกคน แปรงตัวนี้เนี่ยจะมีพุ่มที่มันเล็กแต่ว่ามีความแน่นนะ ใช้ทารองพื้นหรือว่าคอนซีลเลอร์ช่วงใต้ตาได้ดีมากค่ะทุกคน ไม่เป็นรอยแปรงใต้ตาเลยเก็บงานดีมาก ตัวนี้ก็จะไว้ป้ายคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดนะคะ แต่แปรงรุ่นนี้ก็ยังมีรุ่นที่แบบหัวเล็กกว่านี้อีกนะคะ แต่วันนี้ฟาร์มไม่ได้นำมานะ ตัวนี้หัวเขาจะตัดๆนะคะ มันก็จะทำให้แบบเวลาเรา tap tap ผิวเนี่ยมันก็จะมีความง่ายกับการใช้คอนซีลเลอร์ค่ะสองตัวนี้จะเป็นแปรงปัดแก้มค่ะ แปรงปัดแก้มที่ดีพุ่มจะต้องกระจายตัวนะคะ ไม่แน่นเกินไปนะ ถ้ามีความเฉียงแบบนี้ก็จะทำให้เราปัดแก้มได้ง่ายค่ะ เขาก็จะมีความแบนๆแบบนี้นะ ก็จะทำให้เวลาเราปัดแก้มเนี่ยสีแบบไม่สเปะสปะค่ะทำงานง่ายค่ะ เซตนี้จะเป็นแปรงสำหรับแต่งตาค่ะ จริงๆ แปรงทาตาเนี่ยเราควรจะมีหลาย ๆ ชิ้นนะคะ สามารถมีแบบเดิมซ้ำๆได้ค่ะ เพราะตามหลักแล้วเราก็ไม่ควรใช้แปรงเดียวกับสีหลาย ๆ สีนะแบบเพราะว่าถ้าเราใช้ซ้ำกันอ่ะ มันจะทำให้สีมันรวมกันจนมั่วไปหมดนะ ถ้าเราแต่งหน้าแบบแยกสีของแปรงแต่ละอันนะคะ จะทำให้เราแต่งหน้าได้สะอาดขึ้นค่ะสองตัวนี้ใช้ทาพื้นตาบริเวณกว้างนะคะ เขาก็จะมีความเป็นพุ่มแน่นเล็กน้อยแต่ก็ไม่แน่นเกินไปค่ะสามตัวนี้ใช้ทาในจุดเล็กๆนะคะ อาจจะเป็นช่วงมุมหางตาแบบนี้ หรือใช้ทาหัวตาไฮไลท์แบบนี้ค่ะสองตัวนี้ใช้สำหรับ blend สีให้เข้ากันค่ะ พุ่มก็จะมีความกระจายตัวได้ดีเกลี่ยสีได้ดีนะคะ แปรงแบนๆเล็กๆ แล้วก็มีความแข็งๆแบบนี้นะคะ ใช้กรีดอายไลเนอร์ค่ะ แบบนี้จะเป็นแปรงสำหรับทาปากนะคะ แปรงตัวนี้ใช้เกลี่ยขอบปากให้สีฟุ้งๆแบบสาวเกาหลีได้ค่ะ แปรงตัวนี้ใช้เขียนคิ้วค่ะ ก็จะมีความหัวสั้นๆ แบนๆ แล้วก็ตัดเฉียงแบบนี้นะคะ จะเขียนคิ้วได้ง่ายค่ะ แนะนำของ เอ็ม ที ไอ ค่ะ แปรงที่ใช้ได้ดีบางทีก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแปรงที่แพงนะคะ เวลาซื้อแนะนำให้ลองไปหยิบไปจับดูด้วยตัวเองค่ะ ยังไงลองซื้อดูให้เหมาะสมกับหน้าที่ที่เราจะนำแปรงไปใช้นะคะ เพื่อประสิทธิภาพในการแต่งหน้าที่ดีขึ้นของพวกเราค่ะ